อย่าไปคิดเองว่าคำศาสดายากศาสดาอธิบายธรรมะเก่งที่สุด ไม่มีใครเก่งกว่าศาสดาแล้ว โยมต้องเชื่อมั่นในศาสดาตัวเองว่าศาสดาฉันเก่งที่สุด คนที่ได้ยินคำพูดของศาสดาฉันจะต้องบรรลุธรรม มีเหตุปัจจัยให้ได้บรรลุธรรมอันในอนาคตต่อไป พระองค์จึงบอกว่าคำของตถาคตเนี่ยยิ่งเปิดเผยยิ่งรุ่งเรืองปิดบังไว้ไม่รุ่งเรืองอย่าปิดบังคำศาสดาตัวเอง ต้องเปิดเผย แก้กรรมทำยังไงพระองค์บอกมรรคมีองค์แปด นะ ให้ทานเนี่ย เราเข้าวัดมาจนอายุป่านนี้ทราบไหมว่าการให้ทานแล้วปรินิพพานได้เนี่ยทำยังไง อ่ะเห็นไหม ไม่ง่ายนะ ถ้าโยมไม่เคยอ่านพุทธวจนะเนี่ยโยมจะไม่รู้ วันนี้มาบอกสิ่งที่โยมไม่เคยรู้มาก่อนในชีวิตแต่มีข้อมูลมาแล้วถึง สองพัน กว่าปีแต่เราไม่เคยเสพครบ ใช่ไหม อ่า นึกออกไหมให้ทานแล้วปรินิพพานได้ทำยังไง นะ เออต้องวางจิตละความตระหนี่อันเป็นมลทิน